สงสัยหรือไม่ว่าทำไมต้องมีตราสัญลักษณ์ ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเป็นตราสัญลักษณ์ที่จัดขึ้นเพื่อให้ทราบถึงพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติที่จะมีขึ้นในวาระโอกาสสำคัญต่างๆ ทั้งยังเป็นธรรมเนียมและประเพณีที่ปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณ เช่นเดียวกับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแบบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้ประชาชนชาวไทย โดยมีรายละเอียดและความหมายของตราสัญลักษณ์อันลึกซึ้งที่แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณ ความใกล้ชิด และความผูกพันของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประชาชนชาวไทย หน่วยงานและประชาชนสามารถนำตราสัญลักษณ์ไปประดับตามสถานที่ต่างๆที่เหมาะสมเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และความปลื้มปิติเนื่องในโอกาสสำคัญครั้งนี้